สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่ แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย
เอาละแล้ววันนี้จะมาสอน AFK ประตูบาซากคอส ภาษาอะไร บาซาก คอสไลน์เป็นประตูใหม่ของอัปเดตโจโจ้นั่นเอง โอเค จะได้เป็นทางด้านของโจสุเกะ ยี่สิบห้า ตา ส่วนประตูลับก็ สามสิบห้า ตา ประตูลับจะได้เป็นตัว Wonder of You อืออืออือก็จะเรียงไว้ให้แล้วสำหรับตัวน่าใช้สำหรับอัปเดตนี้เรียงจากซ้ายไปขวาเลยกอลลี่ Wonder Valentine โจสุเกะแล้วก็ไจโร ตัวน่าใช้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องไป AFK กันเลยดีกว่า ส่วนทีมเราจะใช้เป็น นี่แหละ สี่ตัวหลักส่วนลูฟี่มาเป็นหัวตี้ เอาให้มอนเดินช้าแล้วก็โดน damage แรงขึ้น อิจิโกะก็เป็น damage หลัก ส่วนยูตะก็เป็น damage หลักเหมือนกัน damage หลักวงเล็บ ตัวที่สอง เพราะสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำ damage แรงสุด และเงินสอง อย่าลืมใส่ soul ให้ด้วยนะจ๊ะ อิจิโกะก็เป็น soul damage อยู่แล้วแน่นอน ส่วนยูตะก็เป็น soul ระยะ หรือ soul อะไรก็ได้ที่มันเพิ่มระยะ เอาให้มันระยะระยะเกินสิบอะกำลังดีว่ายูตะต้องการระยะ ส่วน setting ตั้งค่าปุ่ม สามร้อย ตั้งปุ่มให้เป็นปุ่มเล็กสุดด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเบียดเบียดกันนิดนึง ประตูสามารถหาได้จากนี่เลยอารุคาจะเกิดตรงนี้ เกิดเวลาไม่ชัวร์เหมือนกันเหมือนจะอยู่แค่ สิบ นาที และจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมง อาจจะเป็นประตู Berserk Coastline ถ้าตอนนี้พูดแปลกๆก็โปรดเห็นใจด้วยเพราะตอนนี้ที่ทำคลิปคือตีหนึ่งแมนตีหนึ่งเวลาแคนาดา มันก็จะพูดแบบงวงเงียโซเซีย ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ แต่จะพยายามพูดให้ชัดและเข้าใจง่ายที่สุด แล้วถ้าใช้ทีมอื่นได้ไหม เท่าที่ลองมา ไม่ได้ เพราะมุมเกิดมันอับปีมาก มุมเกิดมันเละเทะมาก พยายามลองใช้ตัวอื่นแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องใช้ยูตะอยู่ดี เริ่มกันเลย เดี๋ยวปุ่มไปบอกในเกม ส่วน setting ในเกมจะตั้งเป็นประมาณนี้ ใครดูไม่ทันก็กด pause ไว้นะ กดดูไม่ทัน pause ไว้ โอ้ยอันนี้ต้องปิดอันนี้ต้องปิดนะอย่าเปิดนะเดี๋ยวแลกระเบิดโอเคเริ่มกันที่ไอดอลเลยหนึ่งเลือกไอดอลสอง สามวางสี่จะเป็นเลือกอิจิโกะห้า หกจะเป็นวางถ้าวางตามได้ทุกปุ่มจะดีมากเพราะทุกปุ่มคิดไว้หมดแล้วหน่วงไว้เรียบร้อย เจ็ดเป็นเลือกยูตะแปด เก้าเป็นวางซ้ายล่างสิบจะเป็นเลือกบูมาสิบเอ็ด สิบสองจะเป็นวางไว้ตรงกลางเลยวางตรงกลางจอเป๊ะๆเพราะเวลาเลือกประตูมันจะได้เลือกได้ทันที และหน้าต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นเปิด Unit Manager ไว้ขวาๆหน่อยเพราะระวังเนี่ย เห็นไปตะกี้พอเรากดเปิด Unit Manager ปุ๊บระวังอย่าให้มันกดโดนเซลล์ ก็พยายามไว้มันขวาสุดแต่ก็ยังให้มันกดโดนอยู่นะ สิบสามไปเปิด Unit Manager เสร็จปุ๊บสิบสี่ Auto Upgrade สิบห้าจะเป็น Close เพราะว่าเรา Auto Upgrade เสร็จแล้วสิบหกจะเป็นเปิด Ability สิบเจ็ดจะเป็นกด Toggle Toggle สักท็อกหนึ่งเออสิบแปดจะเป็นปิด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่จะเป็นปุ่มเปิดประตูแล้วที่เหลือก็แค่รอให้มัน AFK จนเสร็จ โอเคพอมาถึง wave ยี่สิบก็ไม่มีอะไรละผ่านง่ายๆทุกอย่างมันจะกด auto อัตโนมัติของมันเอง เดี๋ยวยูตะก็ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตามตุ้ม ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง ที่เหลือแค่ปล่อยจอยรอให้ชนะ เสร็จเรียบร้อยอ่ะ ปุ่มสิบเก้าจะเป็นเลือกประตู ยี่สิบจะเป็นกด confirm ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเลือกประตู ยี่สิบสองจะเป็นเลือกประตูก็เลือกดีๆแล้วกันว่าประตูเราตั้งไว้อยู่ตรงไหน ส่วนยี่สิบสามจะเป็นกด enter portal ก็ตั้งไว้ดีๆอย่าให้มันไปโดนปุ่มกระโดดหรือไปโดนปุ่ม dash อะไรก็ตามหรือปุ่มเลือกตัว ส่วนปุ่มยี่สิบสี่ก็จะเป็น enter portal เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว AFK ดูตาหนึ่งแล้วกัน ว่ามันเป็นจั่งใด โอเคก็จบไปที่เรียบร้อย ใครสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนหรือถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์ถามได้ แต่หลักๆเลยถ้าเม้นที่ควรจะถามกันคือประตู Speedy กับ High Cross จะผ่านไหม ถ้าที่ลองมาผ่านถ้ามีทีมเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ถ้ามี buff <laughs> จะบอกว่า buff กิจกันยังไงอยู่ อวตารก็น่าจะได้อะถ้าเอา buff อวตารใส่โซตามไงก็ผ่าน แต่แต่ต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินสองรอบเท่าที่ลองมานะ คือมันแทบจะการันตีผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามว่าไอ้ได้ละกัน เดี๋ยวจะมาตอบตอนตื่นละกันนะจ๊ะ ไปละ บุยบุย ขอให้โชคดี